โอเค วันนี้ขอนอกใจสองจังหวะสักหนึ่งวันนะ มาลองรถคันใหม่หน่อยฮะ ใส่ขาสั้นครับขับคันนี้ลองดูว่าจะโอเคหรือเปล่านะฮะ คันนี้ก็มีของแต่งมีเกียร์โยงมาแล้ว ฮะ อ่า ครับ เดี๋ยวนะ นี่อันนี้ใส่ท่อนิดหน่อยครับผม ครับตัวผมเองก็สูงประมาณร้อย ห้าสิบเก้านะครับก็ ก็ถือว่ายังได้อยู่นะครับยังได้อยู่นี่ดู ผมก็เพิ่งขับครั้งแรกนะครับ R สาม นี่คือสัมผัสแรกเลยนะครับถังผมรู้สึกว่าถังมันเล็กมากนะ รถคันมันใหญ่แต่ถังมันเล็กๆคันนี้เนี่ยใส่เกียร์เกียร์โยงมาแล้วนะครับก็เลยการการใส่เกียร์มันก็จะ ขึ้นบนข้างนึงแล้วก็ที่เหลือตกลงล่างก็คล้ายๆกับรถแข่ง นะครับ คันนี้ซื้อมา เจ็ดหมื่น นะครับซื้อของพวกกันมานะครับ อันนี้เป็น ท่อเดิมนะครับ ท่อเดิมเห็นไหมฮะท่อเดิมใส่แค่ปลาย งานไทยก็แค่นั้นนะครับอันนี้เป็นท่อเดิมอยู่ก็ก็ลั่นโอเคนะ แค่นี้ผมว่าก็ปลอดภัยจากตำรวจแล้วนะครับแล้วก็ไฟเลี้ยว เป็นไฟเลี้ยวฝังในนะครับมันจะฝังในอยู่ด้านด้านในนี้รู้สึกว่านะครับ แต่ว่า ไฟเลี้ยวติดหรือเปล่า อ๋อติดนะฮะข้างนี้ติดเนี่ยมันจะเป็นไฟเลี้ยวแบบนี้ เอาละไปเดี๋ยวไปลองขับกันดูนะครับวันนี้ว่าจะ แรงอย่างที่เขาบอกหรือเปล่านะครับ รู้สึกว่าเกียร์จะห่างหน่อยครับเกียร์จะห่างหน่อยเพราะว่ามันคนขับคนเก่าเนี่ยเขาเป็นตัวสูงนะครับเขาก็น่าจะปรับไปยาวหน่อย ก็ขับช้าๆครับขับเพื่อดู feeling ก็รู้สึกว่ารถก็ก็มีน้ำหนักอยู่นะครับมีน้ำหนักอยู่ แรงบิดรอบต้นก็โอเคอยู่นะครับ ธรรมดาก็ขับแต่ แอล เอส นะครับผมอยู่ภูเก็ต กลับบ้านมาวันตรุษจีนนะก็ มีรถไอ้ขับเล่นนะกลับมา อยู่ภูเก็ตนี่ขับแต่ แอล เอส เน่าๆโดนนายจับด้วยนะครับ อยู่บ้านหรูหน่อยนะได้ขับ อาร์ สาม ก็ feeling แรกก็เราเป็นคนตัวเล็กก็ ก็ถือว่ามันก็มีน้ำหนักนะครับตามภาษารถแบบนี้นะเพราะด้วยล้อมันใหญ่แล้วก็ การ control นะครับซิกแซก ก็ ทำได้ยากอยู่เหมือนกันนะครับ อาจจะเป็นเพราะรถมันหนักด้วยแล้วก็ล้อมันใหญ่ด้วยนะครับ เพราะว่าเราเองขับแต่รถเล็กๆ แอล เอส แบบนี้ครับ มันก็ค่อนข้างที่จะ ฟิลลิ่งคนละเรื่องเลยนะครับ แต่ว่าผมว่านะคนตัวเล็กกับรถขับรถสปอร์ตมันจะจะจะดูดีนะเพราะว่าตัวมันเล็กๆมันมันดูแบบ เหมือนมาร์คมาเกตอ่ะเออมาร์คมาเกตตัวเล็กนิดเดียวนะครับ เวลาขับอยู่บนรถเจ้า อาร์ ซี สองหนึ่งสาม วี เนี่ยมัน มันดูหล่อครับมันดูหล่อ แต่คนตัวใหญ่มาขับเนี่ยมันดูเหมือนกิงคองนะครับผมเหมือนกิงคองอยู่บนรถประมาณนั้น คนตัวใหญ่ๆเนี่ยเหมาะกับพวกรถสไตล์ touring พวก naked มากกว่านะครับ ก็ถือว่า feeling แรกครับ feeling แรกก็โอเคอยู่ ก็ใส่ขาสั้นมาด้วยก็ไม่ร้อนนะนี่ครับดูผมใส่ขาสั้นนี่คอผมถือว่า ก็ถือว่าไม่ร้อนนะ แล้วดูช่วงนี้ด้วยสภาพบ้านนอกที่บ้านผมเนี่ยนะบ้านเกิดผมนะครับ ร้อนตับแตกเลยอะ แล้วก็ดูสภาพ บ้านผมนะที่บ้านนอกดู ร้อนจ๋าเลยนะผมร้อนจีเลยดู บรรยากาศต่างจากภูเก็ตมากครับ นี่แบบนี้ร้อนร้อนร้อนมากครับถ้ามีเมฆแบบนี้ แต่ฟ้าสว่างเหมือนภูเก็ตเนี่ยไม่ค่อยร้อนครับ ก็ตัวนี้รู้สึกว่ามันจะไม่มี slipper clutch นะครับ เวลา change เกียร์ ก็จะมีกระชากบ้างนะครับผม ไม่เหมือนรุ่นใหม่ที่ออกมาไอ้สองรุ่นล่าสุดจะเป็น slipper clutch แล้วนะครับร้อนร้อน อากาศร้อนนะ ลมที่มาปะทะหน้าแข้งก็ก็ไม่ ไม่ถือว่าร้อนมากนะครับ แต่ลมที่นวลลมที่ปะทะมาจาก เป็นลมร้อนทั้งนั้นนะครับลมช่วงนี้โอ้โห ผมว่าภูเก็ตร้อนเลยนะ ที่บ้านนอกร้อนกว่าภูเก็ตอีก โอเค ก็ให้ดูกันเพียงแค่นี้แล้วกันนะครับมาครับ อา สาม ครั้งแรกก็ไม่ได้นี่นี่ตัวใหม่ไหมอันนั้นอันนั้นนะตัวใหม่ น่าจะคล้ายๆกับ อาร์ หก นะอันนั้นก็สกัดครับสนุกกว่าครับตัวใหม่แรงบิด รอบต้นมันจะเยอะกว่า โอเค ลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับขับไม่เร็วต้องขออภัยนะอาจจะไม่มันเพราะว่า ช่วงนี้มีหมอดูทายทักแล้วบอกว่าอย่าขับรถเร็วๆเพราะว่ามันอันตรายก็ก็ก็พูดถูกนะครับ ขับรถเร็วมันก็อันตรายอยู่แล้วแหละครับ <laughs> โอเค การที่เราเป็น คนขับรถสองจังหวะนะมันจะแตกต่างนิดนึงกับรถพวกนี้รถพวกนี้เนี่ยมันไม่ มันไม่ไม่เหมือนรถสองจังหวะคือสองจังหวะเนี่ยเราสามารถอ่าก็เรียกว่าเลียคลัตช์นะภาษาบ้านๆก็เรียกว่าเลียคลัตช์ก็คือ กำคลัตช์แบบ แบบแบบแบบเขาเรียกแบบประมาณเนี้ย เนี่ยให้มันดังกว่านี้แล้วก็ออกตัวอย่างเช่นผมขับแอร์เนี่ยผมจะกำเอาไว้แล้วก็แวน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 เพื่อปั๊มรอบปั๊มรอบแล้วก็ออกตัวแวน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  อ่ามันมันเลียคลัตช์มันจะสนุก กับรถสองจังหวะนะเวลาออกตัวเนี่ยเลียคลัตช์เนี่ยมันจะ ก็เรียกว่าเหมือนมันเรียกรอบเพราะว่ารถรถพวกนี้มันรอรอบใช่ไหมสองจังหวะก็เลยต้องปั๊มรอบแล้วออกตัวมันจะสนุกแต่ถ้ารถแบบนี้ถ้าเรามาทำแบบนี้ลองคิดดูนะครับ ด้วยความที่เราเป็นคนขับสองจังหวะใช่ไหม เนี่ยแบบเนี้ย แบบนี้มันจะกลายเป็นเหมือนว่า เราเลียคลัตช์แล้วมันทำให้รู้สึกว่าเหมือนเป็นคนขับรถสี่จังหวะไม่เก่งประมาณนั้นเหมือนแบบบางคนก็ว่าแบบนี้นะโอ้ยนี่เลียคลัตช์ออกตัว เพิ่งขับหรือเปล่าวะออกคือสี่จังหวะมันต้องออกนิ่มๆไง กำแบบนี้แล้วก็ออก ต้องออกแบบนิ่มๆอ่ะ ประมาณนี้ประมาณนี้ เห็นไหมคือมันต้องปล่อยให้พอดิบพอดีอ่ะ มันจะได้ดูแบบคนมีชั้นชั้นเชิงก็เรียกนะแต่ถ้าเลียคลัตช์เหมือนสองจังหวะเนี่ยก็จะดูว่าเอาไอ้นี่มันมันเพิ่งหัดขับนี่ว่ามัน ละอ่อนก้องแก๊งไปเลยอะไรประมาณนี้แหละครับ อันนี้คือ เราก็มาขับครั้งแรกมันก็นะ เพราะว่าปกติผมไม่ได้ขับรถใหญ่ขนาดนี้เลยนะรถรถสี่จังหวะเนี่ย แบบขับ ขับออกท้องถนนแบบนี้นะแต่ว่าถ้าอย่างไอ้ที่ไปทดสอบไอ้นั่นนะมันเป็นสนามปิดนะมันมันก็ มันก็ safe หลายอย่างแต่ว่าพอเรามาขับแบบนี้เนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับมันมีการต้องเบรกแล้วก็ เบรกไฟแดงเบรกอะไรแบบเนี้ยนะครับ มัน ฟิลลิ่งคนละอย่างกันเราต้องระวังเยอะขึ้นเราต้องมองขวาเราต้องมองซ้ายนะครับแต่ว่าถ้าเป็นในสนามปิดเนี่ยเราไม่เป็นไรนะครับ รถมันไม่กี่คันคนทดสอบไม่กี่คนนะครับ แล้วก็มีเจ้าหน้าที่แต่อันนี้นะครับ ต้องตัวเราล้วนๆนะครับ โอเค ก็ให้ดูกัน พอประมาณนะครับ